อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำเช่นไร
ทำไมเติร์กเมาขนาดนี้อ่ะ
มันน่าจะ อกหักอะไรของมันนี่แหละ ก็ น้องเอมที่มันเคยไปช่วยแล้วก็เจ็บมือไง บอกให้กลับก็ไม่กลับ
เฮ้ยไอ้โต้สั่งเราให้หน่อยดิ
จะกินอะไรอีกไม่ต้องกินแล้วไอ้บ้า
ยังไม่เมาเลย
ฝนตกแล้วกลับบ้าน
ไม่ได้
ไปเติร์กกลับบ้านร้านปิดแล้ว
นี่ใคร
เอ้าไอ้ลืมเพื่อนอีก
ไปกลับบ้าน
เออ
โต้มาช่วยเร็ว
ไม่ครับ
เร็วโต้
ใจเย็นดิ
กูยังไม่เมาเลยเว้ย ยังไม่เมาเลยอ่ะ
เร็ว
เออมาเร็วเฮ้ย
ปีศาจน้อง ยังเลยพี่ดาวยังไหวได้ต่อไงแต่ว่าใช่แก
เออพอดีว่าแม็กเขาชวนพวกเราไปต่อกันที่คอนโดอ่ะไปต่อกันปะ
แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีสอบกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกแกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ
นั่นดิเมย์ไปเถอะนะฉันอยากไปกับแก
ฉันกลัวตื่นไม่ทันอ่ะแก
นะ
ไปเถอะนะเมย์นะแกนะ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 ไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับเลย
ไม่ดีกว่าแกคือฉันง่วงแล้วด้วยอ่ะพวกแกไปกันเถอะ
แบบนั้นก็ได้งั้นเจอกันพรุ่งนี้ที่ห้องสอบนะ
ฉันกลับก่อนนะ
บาย
ดีนะจ๊ะบ๊ายบาย มาแล้วว่าต้องไม่ไปมี
ไอ้เติร์กถึงแล้วไป เร็ว เติร์ก
พยุงมันก่อนพยุงมันก่อน โต้เปิดประตู ไหวไหมเนี่ยเติร์ก
แน่นอนว่าไม่
ระวังระวังระวัง
โอ้ย เอา โอกลับบ้านไงอะ
คงไม่กลับแล้วอ่ะเดี๋ยวโทรบอกแม่ว่านอนนี่
ดี จะได้มีคนเช็ดอ้วกให้เติร์ก
จะอ้วกเหรอ มา
ชน
มา เสีย
เฮ้ยวิท
โอ้โหเสียวิท
วิทไหวปะวะ
เฮ้ยกูไหว
ยกดิยกดิ เฮ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนเพลงกันนะ
ตามสบายเลยขอเพลงหนุ่มๆนะเว้ย
ไม่อยากลุกเลยครับ
ห้องนี้ใหญ่ที่สุดเลย
มึงไหวปะเนี่ยเปลี่ยนให้สนุกเถอะมึงอ่ะ ห้องพี่เป็นไงบ้างครับสาว
ห้องพี่แม็กนิดน่ามาปาร์ตี้บ่อยๆจังเลยนะคะ
ๆได้สิครับ มาได้บ่อยๆเลยนะ
โอ้โหแม็ก ที่ชวนกูเนี่ยพูดไม่เห็นเพราะอย่างนี้เลยนะฮะ
จะดูมึงดิมาแต่ละทีไม่เคยบอกกูปกติคิดจะเข้ามาก็เข้ามาเลยไม่ใช่เหรอไม่เห็นถามอะไร
ไอ้บอกว่า
ขอให้มันมาจริงเหอะเบี้ยวกูหลายครั้งแล้วเนี่ยไอ้ บอกว่าจะมาไม่มาสักที หลายรอบอะ
ให้มันดู
แอนมาวะ
แอน
จัดปาร์ตี้ทำไมไม่บอกแอนอะ
คุยข้างนอกดีกว่า
ทำไมต้องมาคุยข้างนอกด้วยอะ
แอนคุยข้างนอก
ใครล่ะคะพี่คิว
วิทย์
มึงก็บอกไป
มันก็เป็นผู้หญิงที่ชอบตามไอ้แม็กมาเฉยๆแหละ แต่แม็กก็ไม่อะไรหรอกเนอะ อย่าไปสนใจเลย ชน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  ยกแก้วยกแก้ว ไหนขาดตอน ตัดไป ไงครับสุดหล่อ เรียบร้อย
เรียบร้อยอะไร กินต่อครับผม
เออ
มา
ได้ไปชนด้วย
มาไม่ไหว ชนกันครับ ต่อเว้ย
ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่แฟนพี่แม็กซ์เหรอคะ
ไม่ใช่หรอกครับ แล้ว ทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นแฟนพี่อะ
ก็เห็นมาถึงห้องขนาดนั้นอะ
คือเขาชอบพี่แต่พี่ไม่ได้ชอบเขาหรอกครับ
แล้วแฟนพี่แม็กซ์ล่ะคะ
โอ้โหพี่ไม่มีแฟนหรอกครับ แล้วน้องเอมมีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะ
ไหนเนี่ย
สวัสดีจ้ะแม่
อ้าวโอ้ นี่หนูไม่ได้กลับบ้านหรอกเหรอเนี่ย โอ้ยป่านนี้แม่ไม่เป็นห่วงแย่แล้วเหรอลูก
หนูโทรบอกแม่เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่แม่กำลังทำเมนูอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
ทำผัดผักนะจ๊ะ
งั้นให้หนูช่วยนะจ๊ะ
ทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอเราอ่ะ
ก็ พอทำได้จ้ะ
เมื่อคืนนี้ตอนกลับมาแม่ได้ยินเสียงเอะอะเติร์กเมาเหรอลูก กลัวแม่ว่าเหรอ
จ้ะ
แม่ไม่ว่าอะไรหรอก ของแบบนี้วัยรุ่นน่ะมันก็ต้องมีกันบ้างแต่เติร์กเขาไม่เคยเป็นแบบนี้นะ เติร์กเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก
หนูว่า แม่รอถามเติร์กเองดีกว่านะจ๊ะ
ได้จ้ะ และนี่หนูไม่ง่วงเหรอลูก
คงแปลกที่อะจ้ะแม่เลยนอนไม่หลับ พอดีได้ยินเสียงแม่เตรียมของก็เลยออกมาช่วย
ขอบใจมากลูก
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย
แกจะสอบแล้ว
ผมจะปิดห้องสอบแล้วนะครับจะเข้าหรือไม่เข้าครับเร็วเลยครับ
ไงหนุ่ม
ๆปวดหัวมากครับแม่
รู้ว่าวันนี้มีแข่งอ่ะทำไมไม่นอนให้มันพอผลมันออกเป็นแบบนี้ไง
อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร